와
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chanwoo Omma อีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะพาทุกคนไปบุกสวนมันของแม่ย่านะคะ เราจะไปขุดมันเทศกันค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถเดินทางไปที่สวนนะคะ
โอ้แดดดีมาก ว้าวแบบว้าวแบบพัตตานี่ห้องแบบอ้าตัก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 
할아버지 차 타고 가요.
할아버지 어디 지금? 할아버지 있어?
할아버지 농, 어, 같이지.
아.
할아버지 농장에 가요.
어, 오늘
이야 이야.
거기 안 가? 다 벌써 안 가?
고추 있고 고구마 있고 도라지 있고 할아버지 농장에 가요. 이야 이야 오.
โอ้ยบ้านพุทธยานเด็กเอาป้าที่นี่เอาป้าโยชิเมเรากำลังเข้าป่าไปเก็บมันเทศ ดูทาง จะดูด้วย จะดูเป็นยังไงคะ ฉันหัวเต้ โมจะบอกเออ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 โอ้잘했다 잘했다 여기 아니야.
เรากำลังขุดมันเทศค่ะ อาป้ากำลังใช้แรงอยู่นะคะ ไหนไม่เห็นหัวกุม่าเลย นี่เห็นหัวมันแล้วนี่ไง ตัว
ไปเริ่มทำงานกันดีกว่านะคะทุกคน โบก็จะขุดในบริเวณที่อยู่ใกล้ชันวูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูชันวูไปด้วยนะคะ เธอมายุ่งอะไรกับกล้องฉัน หัวมันไหมคะ เราต้องระวังไม่ให้มันขาด โอ้ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ โอ้ตา
깊게 파고 하나?
สองคนนี้ก็มาช่วย มาช่วยอะไร มาช่วยดู โพมี่ พาบา โพมี่ก็มาช่วยใช่ไหมคะ โพมี่มาช่วยทำอะไร โพมี่มาช่วยดูครับ กาแฟจ้า จิบกาแฟวิวหลักล้าน นี่วิวดีมาก ผู้ช่วยของเรา มาช่วยกินนะคะ ไม่ได้ช่วยทำงาน เอากินก่อนลูกพับท่านอุโมโก มาสคือตัวหัตตา อันนี้ก็ผู้ช่วยค่ะ อันนี้ก็ผู้ช่วย นั่นนั่งอยู่นะ อันนี้ผู้คุมงาน อันนี้ คนคุมงาน อันนี้ผู้คุมคนที่หนึ่ง อันนี้ผู้คุมคนที่สอง <laughs> อันนี้ผู้คุมคนที่สอง นั่งเฝ้าอย่าง นั่งเฝ้าอย่างเป็นระเบียบ เพรี อันนี้มันชื่อว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ โพมี่ โพมี่กับแพรรี่นะคะ เป็นผู้คุมของเรา แล้วก็ชานูค่ะ นั่งกิน ชานู안녕 안녕 해봐 안녕 인사해봐 ชานู인사 กินอย่างเดียวเลย อันนี้ผู้คุมนะคะ มีสามคน เออ มีสาม <laughs> มีสามคน เออ สามคนก็ได้ พวกแกเป็นคนก็ได้ ลูกรักของออนนี่เขานะคะ ผู้คุมนั่งกินอย่างเดียวเลย เอเดียนเนี่ย อืม เพริชัว ไม่น่าหนาวนะ หมานี่ คนเยอะ คือได้
ได้เวลาพักทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ
เรามากินข้าวกันนะคะ จะสั่งเมียงกับจำปุ้งเนาะ นี่ร้านนี้นะคะ ใส่แมสด้วยนะ อืม 괜찮아 밑에 พาชนูออกมาเดินเล่นนะคะ วิวร้านอาหาร ร้านอาหารวิวดีมาก มีที่นั่งเล่นให้ด้วย ทั้งเล่นข้างนอกนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นทะเล นี่วิวดีมาก แล้วก็เหมือนเขาจะปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาปลูกผักกาดไว้ทำกิมจินะคะทุกคน สวยมาก สวนผักกาด ต้นใหญ่ด้วยนะ ต้นใหญ่มาก ติดทะเลเลยอ่ะ อากาศดีมาก ชานูระวังตกนะคะลูก จะตกนะ มันเดินเล่นรอนะคะ กับข้าวยังไม่เสร็จเลย โอ้ชานูวิวนี้ดีมากเลยลูก ตอนนี้เอามาค่ะบ้า นะทูเซต อืมวิวดีมากเลย ตัวนี้สวยมาก เขาเรียกอะไรผักกาดเอาไว้ทำกิมจิสงสัยแบบ สงสัยน่าจะเป็นร้านอาหารเขาปลูกไว้เองนะคะ เพราะว่าต้องทำกิมจิเนาะ ลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย สวยมาก อันนี้ต้นดอกอะไรไม่รู้อ่ะ มันกำลังจะออกดอกมันออกดอกแล้วดอกหนึ่ง แต่ดอกมันเต็มต้นเลยนะ นี่ดอกตุมๆเยอะมาก มีดอกหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้ เหมือนดอกคล้ายๆดอกกุหลาบแต่ไม่ใช่นะ ใบมันไม่ใช่อ่ะ อ่ะเดินไปดูม่วงๆสิคะอ่ะไปเดินม่วงๆก่อน เอาไปดูน้องหมาสิ ไปดูม่วงๆสิคะม่วงๆ มันจะเห่าเราไหม มันน่ารักจังเลย มันไม่เห่าเลยอ่ะชนู เอาไปเข้าไปกินข้าว กับข้าวน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกัน ไปเร็วลูกเข้าเข้าไป กับข้าวเสร็จแล้วมั้ง
한번 맛만 보게 하면 조금만 더 넣어놔.
ข้าวมาแล้ว อันนี้กินจะหมดแล้ว ชานูอีก็หมอกแล้วบุกมบับ อันนี้ข้าวผัดนะคะ สั่งข้าวผัดให้ชานู
ช่วงบ่ายก็เป็นเวลานอนกลางวันของพี่ชันอูนะคะ โบก็ไม่ได้ไปช่วยที่สวนต่อนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับมันเทศที่ขุดมาวันนี้นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้แม่จะแบ่งไว้ขายนะคะ ก็คือใส่เป็นกล่องเล็กไว้นะคะ ตัวนี้แม่จะคัดหัวที่แบบสวยไว้แล้วนะคะ ก็สำหรับขายนะคะ ส่วนหัวที่มีรอยมีตำหนินะคะ เราก็จะเก็บไว้กินเองหรือว่าเอาไว้แจกเพื่อนบ้านนะคะ
뭐 해야 되지?
해신탕.
그냥 해신탕. 어.
전복, 문어.
โอลี่มาแล้ว
어리요.
อ่าโอ
전복, 문어.
이거, 이거 데 코레이션.
อ่า
아 야, 뜨거라.자.
หมู อ่ะตะก็
음.
กับข้าวเย็นของอมมานะคะ นี่มีน้องหมาเฝ้าด้วย
아.
กับข้าวเย็นของอมมานะคะ มีหอยเป๋าฮื้อด้วย มี
됐어?
โอเคหมก
หลังทานมื้อเย็นเสร็จนะคะ ก็นั่งดูทีวีกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็แยกย้ายเข้าห้องนอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ